อีกสิบท่านนะคะสำหรับใครที่มีไลน์อยู่ก็มา
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO1 Official นะครับตอนนี้ถึงหน้างานเรียบร้อยแล้วนะครับผม
add สแกน QR code ได้เลยนะคะเป็นเพื่อนกับไลน์แล้วก็มีมาเล่นเกมได้นะคะเหลือ
คนอายะแล้วพี่น้องโอ้ย
gift card มูลค่า100 บาทสามรางวัลนี่มีมีทีมงานนะนะ
นี่ครับสองทุ่ม หน่อยๆเนาะพี่น้อง คนอายะแล้วนะครับผม
ตัวน้อยๆนะคะ รอเล่นเกมอยู่ใช่ไหมคะลูกนะเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
เวทีก็เรียบร้อยพร้อมเล่นแล้วนะครับผม อีหยังคนมุงแท้นะ
เมื่อกี้พี่เมื่อกี้ผู้โชคดีนี่ได้ไปแล้วนะพี่ชมพูเนี่ยโอ้โหโชคดีมากนี่ไงโอ้โห
ปาดคือคนมุงแท้ เขาทำอะไร
เห็นไหมว่าเล่นเกมของเราได้จริงนะคะนี่เลยนะ
นะครับนี่พี่บี พี่บีสวัสดีครับ
ดาราดังจ้ะ
เอาไปใช้ได้เลยนะคุณพี่พ
อ่าน
ต้องต้องเข้าไปดูค่ะไป
รุ่งนี้ ให้ลูกสาวแล้วโอ้โหนี่เลยนะคะ
เข้าไปดูเนาะคืออะไร
ได้จริงนะคะเหลืออีกสามท่านเหลืออีกสามท่านนะคะ
ใครมาเนาะ
gift card มูลค่า100 บาทนะคะ แล้วก็มีไอติมนะคะ แจกให้ตลอดทั้งคืน
อันนี้ไอติมแจก
นะคะแจก
ปาด
ฟรีเหรอ
ใช่ค่ะแจก
บอสโจ
เอามาดิมาเอาไอติมดิ
ฟรีอ่ามาเลยจ้า
อุ้ยยายไปซื้อมาเอาไอติมเร็ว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 
มาเลยจ้ามาเลยจ้าโอ้โห รีบมาเลยนะคะ รีบมาเลย
มาเอาไอ้กะทิอร่อยดีนี้
ไปไป
ใช่ค่ะแจกได้แจก
เด็กๆโชว์จ้า
ไอติมพ่อปะ
ทั้งคืนเลยค่ะ มามุงได้เลย เดี๋ยวเกมเขาเล่นนะคะ เดี๋ยวเกมเขาเล่นลูกนะไปเอาไอติมก่อนไปเอาไอติมก่อนไปไปไอติมค่ะนะโอ้โห
ไป อยากกินไอติมพ่อ สองครับ
นี่เลยเป็นภาพที่เราชอบมากๆนะคะ
เออ ขอสอง
ตอนนี้เราพาลูกค้ามามุงนะมามุง
สองสองให้พ่ออะเอาสอง ให้พ่อ
ชิมไอติมนะคะชิมแล้วอร่อยนะคะ
อีกอันหนึ่งครับอีกอันหนึ่ง
วันนี้นะคะเรามีมาขายนะคะ หรือมีมาจำหน่ายนะคะ
เดี๋ยวอ้ำ
ขนาด 250 ml แล้วก็ไซส์ 1กิโลแบบ
เบาหวานขึ้นมาแล้วโอ้ย
นะคะ ซื้อครบ 199 บาทนะคะ
อร่อยครับอร่อยครับ
คุณลูกค้าจะได้รับแก้วน้ำเศรษฐี
อร่อยปะ
จากกะทิอร่อยดีแบบนี้เลยนะคะ ครบ 199 บาท
อืมอร่อยดี
นะเราแถมให้เลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันแรกของพวกเราด้วยนะคะ ที่มา
ไอติมครับ
ร่วมกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้โหรู้สึกคนเยอะมากนะคะ
อร่อย อร่อยดี
เยอะจริง ๆ ตื่นเต้นนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นี้จะไปเต้นอยู่หน้าห้างแล้วนะคะ ไม่เจออยู่ตรงนี้ไม่แจกไอติมตรงนี้แล้วนะ
งงยังงง
จะไปเต้นแล้วนะคะ
งงยังงงว่ะ
ชิมได้เลยนะคะ ตอนนี้แจกให้ชิมฟรีนะ
อะ
ฟรีนะจ๊ะมาเอากะทิมาเอาไอติมฟรีนะพี่น้อง
คะส่วน
นี่ยังวะ
นะโอ้หอมเสียบหอมกะทิ
ใช่ค่ะ แซ่บว่าจ้าแซ่บนะคะ
โอ้ยเนาะ
เป็น FC สาวน้อยแพงต้องใส่
โอ้โห
อร่อยดีอะ
กะทิอร่อยดี
ขาวมาก
อ่า
อืมทำไมคุณต้องรุมด้วย
อ่ะเดี๋ยวนะฮะแฟนๆ FC รับไอติมได้เลย เดี๋ยวเราก็จะไปบูธ M150 ต่อ ขอบคุณสำหรับกะทิอร่อยดีนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกันบนเวทีจ้าช่วงนะฮะ อีกช่วงเนาะไป
เอาอาลิสอาลิสรับ
โอ้โหแซ่บเว้ยไอติมไหม
อ่าสำหรับทางเจ้าภาพนะ
ขอทางมา
เอาละครับ
ครับหลังจากบอสโจกับอุ๋งอิ๋งนะครับ มาชมบูธของ M150 ก็
อร่อยบ่ครับ
เรียนเชิญหลังเวทีเลยนะครับเพื่อเตรียมที่จะขึ้นเปิดงานนะครับ
อร่อยดี
หลังจากที่บอสโจกับอุ๋งอิ๋งนะครับ
ได้ยัง
ไปพบปะกับพี่น้องทางบูธงาน M150 จากนั้นนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังทางคณะกรรมการเจ้าภาพนะครับวันนี้เป็นงานกระถินส่วนโตนะครับจ้างหมอลำมา
เออ โอ้ย อร่อยปะจ้า
ให้กับพี่กับน้องเงินส่วนตัวและวันนี้นะครับที่พี่น้อง
เอ้ย
เสียบัตรเข้ามา อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการต่อยอด เงินทุกบาททุกสตางค์ที่พี่น้องเสียบัตรเข้ามาเมื่อนี้นะครับไม่เข้ากระเป๋าเจ้าภาพสักบาทนะครับเพิ่นใจของเพิ่นเอง
มาแล้วพี่น้อง
ส่วนทุกบาททุกสตางค์ที่ได้วันนี้
ครับ
ถือว่าเป็นเงินให้กับทางวัดเบิดทุกบาทพี่น้องนี่
วันนี้บูธมาเต็มเลยครับ
อนุโมทนา อ่า บุญกุศลนี่นะครับกับทางเจ้าภาพเออมือนี้นะครับ ถือว่าเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตได้พี่น้องครับ
ปาด
เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตทำบุญกระถิน
สปอนเซอร์ไหมพี่น้อง
เออเป็นกระถิน
บักลาย
ที่วัดตาลวนารามนะครับเออทั้งลูกหลานญาติพี่น้องนะครับนำโดยคุณพ่อจันดีภาคะ คุณแม่ทองการภาคะพร้อมบุตรธิดาลูกหลานญาตินะครับ ในตระกูลภาคาของเพิ่นได้เฮ็ดบุญขึ้นมานี้นะครับ เพราะฉะนั้นบอสโจเสร็จจากบูธร้อยเอ็มร้อยห้าสิบนะครับเรียนเชิญคณะกรรมการ หรือท่านประธานนะครับ ขึ้นสู่หลังเวทีตอนนี้ได้เลย
เดี๋ยวขออีกสิบ
ส่งหน้าที่ให้กับเอ็มร้อยห้าสิบครับ
สิบนาทีกับเอ็มร้อยห้าสิบวันนี้เอ็มร้อยห้าสิบผู้สนับสนุนสาวน้อยแพงมีสิทธิคือมีอะไรมานะฮะเกมกิจกรรมอะไรครับ
อะ ใช่ค่ะเพียงแค่ add ไลน์ M150 นะคะ ที่บูธกิจกรรมของเราค่ะ ก็จะได้ห่วง 5 ห่วงนะคะ แบบพ่อโจแบบนี้เลย แล้วก็โยนนะคะคุณพี่จ๋าโยนครบ 5 ห่วงค่ะ
น่านน่าน
ถ้าลงขวดก็รับฟรีเลยเสื้อวอลลิกสุดเท่นะคะ
สวัสดีครับ อัน
เดี๋ยว
ที่บูธกิจกรรมแบบนี้เลย
อันนี้แอดมินช่องมอส
พ่อโจกับอุ้งจะแข่งกัน
ระบบเสียงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
ได้ค่ะอะ เดี๋ยวลองดูอะ
เอาแล้ว เอาแล้ว
ห้าห่วงนะคะได้เสื้อไปเลยสำหรับสี่ห่วงนะคะก็จะได้หมอน M150 ค่ะ นี่แบบนี้เลยค่ะคุณพี่จ๋าอะคุณพระโจพร้อมแล้วไหมเอ่ย
พร้อมแล้วครับเป็นการแข่งขันโยนห่วงระหว่างพ่อโจกับอุ้ง
อะ เอาพอเอา
ใช่ค่ะ
อิง
พอเอา
คือถ้า
ได้บ่บ่บ่ได้ได้บ่เอา
คนไหนเข้าเข้าห่วงเรียบร้อยก็คือได้รับอะไรฮะ
เข่าบ่ พอว่าเข่าบ่
อะถ้าครบห้าห่วงนะคะ
บ่เข้า
จะได้เสื้อวอลลิกไปด้วยนะคะ
เอาห้าห่วงเอา
ใช่ค่ะ ให้คนละห้าห่วงมาเลยค่ะพ่อโจขาอะโยนได้เลยห่วงที่หนึ่งโอ้โหอะน้องอุ๋งอิง
แรงโพด
เอาใจช่วยหน่อย
เออแม่นด้วย
เอ้
เออ
ยอ้าวหนึ่งขวดอ่าแต่ถ้าสี่ห่วงได้หมอนไปด้วยนะ
เอ๊ะ
คุณน้องนะ
เอาแล้วโอ้
โอ้
ย
ย
โอ้แรงโพด
อะ อีกนิดนึงหนึ่งค่ะ คุณน้องค่ะ คนละห้าห่วงนะคะ เก็บห่วงไว้รอพ่อโจด้วยนะคะอะน้องคะอีกหนึ่งห่วงอื้อหือสรุปลงแค่หนึ่งห่วงยังไม่ได้รับรางวัลนะคะ ยังไงก็ add ไลน์กันก่อนได้อะพ่อโจค่ะ
เอาแล้ว
ลงไหนเล่าแน่โอ้โห ห่วงที่สองค่ะ มา พ่อโจคะให้ได้นะคะสองห่วงมาแล้วเอาหมอน หมอนพร้อมแล้วเด้อ
ได้ได้หมอนแล้วเนาะ
อุ้ยตาย
ได้หมอนแล้วเนาะ
ยังค่ะ อ่า ได้เอ็มร้อยอยู่ตอนนี้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อะ อีกหนึ่งค่ะ อีกหนึ่งค่ะ โอ้ เอาเอ็มร้อยให้คุณพ่อโจเพิ่มพลังค่ะ มวนเซินหมูแรงไปพร้อมกัน แมนค่ะ เดี๋ยวเอาแบบเย็นๆให้เลยค่ะพ่อโจค่ะอะ ร่วมสนุกกันได้นะคะที่บูธกิจกรรม M150 ของเราค่ะคุณพี่กัน
รวมสนุกเรียบร้อยนะครับ ทั้งสองบูธนะครับตอนนี้ก็
add ไลน์ M150 ค่ะ เพิ่มเพื่อนกันที่หน้าบูธกันแบบนี้เลย
นี่ครับหลังเวทีนะพี่น้องเนาะ
แล้วก็รับห่วงค่ะห้าห่วงนะคะโยนลงขวด
พี่ภพสวัสดีครับ
ถ้าโยนลงห้าห่วงก็รับฟรีเลยเสื้อวอลิกสุดเท่นะคะแบบนั้นนะเลยหรือว่าถ้าโยนครบสี่ห่วงก็จะได้หมอนพรีเมียมสุดเท่แบบนี้อีกด้วย
ไปอร่อย อร่อยอร่อย ไปะ เสื้อ
แล้วก็ยังมี M150 ฟรีอีกหนึ่งขวดด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ป่ามดสวัสดีครับ
แวะเวียนมาได้นะคะ add ไลน์ M150 กันได้เลยค่ะ
วันนี้ป่ามดโอเคไหม โอเค วันนี้โอเค สุดยอดเลย
อะเตรียมกันเลยค่ะว่าจะค่ะ
โอ
แม้กระทั่งรส้น้ำผึ้งเด้ออร่อยมาก
หมดแล้ว เออ
แมนเลย
หอมน้ำผึ้ง
ถูกต้องค่ะ และที่สำคัญขวดใหญ่จุใจสิบบาทเท่านั้น โอ้เป็นไงคะพ่อโจ มือแรกนี่คือสีสอดแจงเลยเนาะ
เสร็จหรือยังครับ
เอาอะไร
บนเวที
อ่
กินอะไรนี่
พร้อมแล้วนะครับ
า
กินอะไร
ขอบคุณมากค่ะ
กินอะไรโอ้โหเพียดี
อะส่งให้บนเวทีครับ
แซ่บปะ
ขอบคุณครับ นั่นก็คือกิจกรรมดีๆนะครับที่ผู้ร่วมเดินทางให้การสนับสนุนครับสปอนเซอร์หลักนะครับของสาวน้อยแผงนะครับ
โอ้
นั่นก็คือกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตราอร่อยดี
โอ้สร้างมันเงินแท้
อร่อยดีทั่วไทยอร่อยไก่ทั่วโลก และเครื่องดื่ม M150 ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
ครับวันนี้นี่กำลังลงกำลังเดี๋ยวเข้าไปพักไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะพี่น้องวันนี้อีลาใส่เสื้อด้วย
และปีนี้นะครับที่ร่วมเดินทางนั่นก็คือเครื่องดื่ม
เสื้อไทยรถแห่ด้วย
M100
bye bye จ้า
หอมมุกน้ำผึ้งนะครับขวดที่ใหญ่แค่ 10 บาทนี่คือสิ่งดีๆนะครับที่เรานำมาฝากท่านทุกๆงานตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
จ้า bye จ้า ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับพี่น้องโอเคครับ เดี๋ยวไปดูหน้างานกันดีกว่าโอ้
ตอนนี้นะครับท่านเจ้าภาพเพื่อนนะครับเดินทางมาหอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อย
อร่อยดี
ที่พอจันดีนะครับเออเป็นเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพหลักและพระเดชพระคุณ
นะครับพี่น้องนะครับหน้าเวทีอันยะแล้วอันยะ
และคุณแม่ทองการนะครับเจ้าภาพใหญ่ผู้ใดน้อยดอกแต่ว่าอู้ใจพูดแล้ว
เนี่ยเออ ชัดเจ๋ว
นะครับ
สวยสวย
เอาอีแม่ทองการเด้ออีพอจันดีอยู่ใส่เด็กพระเดชพระคุณ
สิบหก
ท่านหลวงพ่อเพิ่นมาฮอดแล้วเด้บัดที่นี่
ปวดนิ้ว สุดยอดพี่น้องเดี๋ยวไปดูหน้างานดีกว่า
เออ มาฮอดแล้วแล้วอีแม่
ไปครับ
อีแม่ทองการเดี๋ยวพ่ท่านมา มามาขึ้นมาญาติพี่พี่น้องลูกหลาน เออ เอาเขามาแม่เขาไอพอมาฮอดแล้วนี่มาฮอดแล้ว
นี่ครับบรรยากาศหน้างานพี่น้องโอ
ใครใครใครอยู่เร็วๆเออ
้ย
นี่ตรงนี้ลูกยืนยืนลงไปข้างหน้าคุณแม่มาข้างหน้า
เต็มอยู่นะครับส่วนส่วนโอ้ใจใจอุยนะครับบรรยากาศกับของกิน เยอะแยะมากมายนะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวคุณแม่เดินมา.
นะครับ
ปาดคนหลายแห้งนะครับ อันนี้มีย่างด้วย
อ่ะเอาอีพอจะเอาเก้าอี้ออกไปครับเดี๋ยวหลวงพ่อเขาออกไปเพื่อกินนะครับกราบรับท่านที่มนต์บทนะครับ
ปาทู
เดี๋ยวคุณแม่ขึ้นมาบนเวทีเลยนะครับพร้อมกับเอ่อญาติพี่น้อง
โอเคครับพี่น้องก็ฝาก
เอาขอเสียงปรบมือนะครับอนุโมทนาสาธุกับพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อนั่งนะครับอยู่นี่
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับอันนี้บรรยากาศหน้างานเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็บรรยากาศ ภายในงานนะครับผมก็ว่าพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับก็ถ่ายคลิปให้ชมเรื่อยๆ
เออเอาคุณแม่มาเลยนะครับลูกหลานผู้ได้สิเกิดห้างให้ลูกมาเด้อ.
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ